คำว่าไม่สายที่จะเก่ง ไม่สายที่จะกลับมาพังอาจใน meta คำนี้อาจจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะ กับ artifact มาใหม่ปู่กระบี่ เอส พี คิดว่าชาตินี้จะไม่ได้เห็นแล้ว เอฟ ซี ปู่กระบี่น่าจะกรีดการ์ดกันน่าดู มีของรางวัลในในในตู้กันบ้าง ไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตู้ artifact ที่ไม่คิดว่าชาตินี้จะได้เห็นนะครับสำหรับคนที่เป็นสายปู่กระบี่และรักปู่กระบี่เนี่ย รับรองเลยว่าจะต้องกรี๊ดสุดใจแน่นอนนะครับก็มาถึงแล้วสำหรับ artifact ดาบกระบี่จิตสังหารนะครับเอ้ยไม่ใช่จิตสังหารดิดาบกระบี่เจ็ดสังหารนะครับของตัวปู่กระบี่ เอส พี นะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับที่จะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถซื้อนะครับทางด้านของตัว ดาบกันได้ในราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรได้ตัวสุ่ม ยี่สิบ แล้วก็ได้ artifact ดาบทูตดาบทางด้านของเจ็ดกระบี่สังหารมานะโอ้โหแม่เจ้าหรือว่า หรือว่าปู่กระบี่จะกลับมานะครับคนที่เล่นปู่กระบี่แบบจันเห็นหลายๆคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันน่ะ main ปู่กระบี่จะจ่าถึงแม้จะมีซิลหลัวถึงแม้จะมีแมงป่อง ฉันก็ไม่เปลี่ยนใจอ่ะเออรักจริงอ่ะเออแต่จริงๆปู่กระบี่จันว่าเขาเก่งนะครับแค่เขาไม่มีของเสริมมาให้เขาแบบ จวดๆหน่อยอ่ะเออมันต้องมีฟิวชั่นอีกสักชิ้นนึงหรือว่ามีแหวนคู่เฉพาะตัวแหวนดำอะไรเงี้ยน่าจะดูเจ๋งๆมากๆเลยนะครับก็สำหรับอันนี้นะครับก็ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ artifact ของตัวปู่กระบี่อันนี้ก็จะเป็นของตัวปู่กระบี่ เอส พี เองนะอย่างที่บอกไปว่าถึงแม้ว่าความสามารถดาบเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเทียบเท่ากับดาบทูตสวรรค์ได้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวจะมารีวิวเจาะลึกกันอีกทีปัจจุบัน artifact มีเยอะมากนะครับแต่ละอันก็เป็นสายบงสาย buff มากมายแต่ตัวดาบอันนี้จารย์เชื่อว่าจะต้องตราตรึงใจหลายๆคนและเป็นสิ่งที่คนเนี่ย ไม่คาดคิดกันแน่นอน เปิดมาต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยขนลุกกันด้วย artifact ชิ้นแรกเลยนะสำหรับตัวทางหน้าของปู่กระบี่นะครับและไม่แน่ ว่ากระบี่เล่มนี้อาจจะใช้ร่วมกับตัวละครอื่นๆได้อีกหรือเปล่านะครับต้องมารอลุ้นกันเหมือนอารมณ์เหมือน ตัวดาบเทพซิลัวครับเนี่ยที่สามารถใช้ร่วมกันได้ตอนแรกไม่มีไม่มีซิลหลัวอยู่แต่ว่าซิลหลัวมาเพิ่มตอนหลัง อาจจะมีตัวสายกระบี่แล้วใช้กระบี่ของปู่กระบี่ก็ได้อะถูกปะล่ะนะครับแต่ของรางวัลในตู้เหนือสิ่งอื่นใดของรางวัลในตู้นี้อ๋อบอกเลยว่าตู้นี้จนโคตรอยากสุ่มเลยจริงๆนะคือของรางวัลมันดูดีมากครับอ่ะเรามาดูรางวัล step กันก่อนนะครับยี่สิบนะครับ สี่สิบนะครับเป็นของ artifact เนาะหกสิบนะครับเป็นการ์ด skin นะเลือกใครก็ได้นะครับ แล้วก็แปดสิบห้านะครับแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็นกระดูกออสการ์นะครับส่วนขาฝั่งซ้ายนะ สำหรับคนที่ไม่ได้รับจากกิจอื่นๆก็มาลงกับกิจนี้จะว่าคุ้มนะครับเพราะไงก็ได้อยู่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเป็น artifact ส่วนแดงนะครับแล้วก็สองร้อยนะครับเป็นกระดูกอาอินฟิวชั่นฝั่งซ้ายขาซ้ายครับซึ่งมันเป็นชิ้นฟิวชั่นเลยนะดังนั้นชิ้นนี้ถ้าจะจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นชิ้นดั้งเดิมที่มาจากตู้เลยนะครับก็ถือว่า น่าสนมากๆสุ่มถึงสองร้อยยังไงก็สุ่มถึงอยู่แล้วได้กระดูกฟิวชั่นอ่ะได้หนึ่งแหละกระดูกแขนไอ้กระดูกขาของตัวออสการ์ฝั่งซ้ายกระดูกขาฝั่งซ้ายอาอินที่เป็นฟิวชั่นนะครับ แล้วก็จะเป็นรางวัลลุ้นนะครับก็จะมีจิตด้วยเลยนะในตู้คือทีเดียวคุ้มเลยนะครับก็คืออันนี้เนี่ยจะมีทางด้านของปลดจิตแท้แห่งกระบี่นะครับตรงกลางอ่ะที่มันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็กล่องนี้จะเป็นขาซ้ายฟิวชั่นนะครับก็คือขาของตัวออสการ์ที่เป็นชิ้น step มาแหละแต่ตัวนี้จะเป็นส่วนที่เอาไว้ฟิวชั่นนะครับแล้วก็จะมีลูกบากนะครับแล้วก็เป็นอื่นๆจิปาถะดังนั้น ตู้นี้ถ้าเราสุ่มแบบ สักประมาณ สามสี่ร้อย ถ้าดูจาก step การันตีนะคุณจะได้ขาออสการ์ฝั่งซ้ายทั้งดั้งเดิมและฟิวชั่นคุณจะได้ขาฝั่งซ้ายทางด้านของอาอินฟิวชั่นแล้วก็คุณอาจจะได้ลุ้นจิต จิตตรงกลางแห่งกระบี่ด้วย ดังนั้นตู้นี้สุ่มทีเดียวคุ้มมากๆนะครับคุ้มเลยอ่ะจารย์เองก็อยากแบบ ทำให้มันจวดๆมากเลยชิ้นเนี้ยนะครับอ่ะเรามาดูการันตีนะครับจิตกระบี่นะครับห้าร้อยการันตีนะครับโอ้สูงสุดเลยนะคงไม่มีอะไรสูงเท่านี้มาแล้วเพราะว่าจารย์จำได้ว่ากระดูกอกเทพซีหลัวมันสี่ร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็จะเป็นกระดูกขาฟิวชั่นออสการ์สามร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็สองร้อยสี่สิบ สองร้อยตามลำดับลงมานะครับ อันนี้สองร้อยสี่สิบนะครับแล้วนี้ก็สองร้อยตามลำดับลงมาเรื่อยๆนะดังนั้นถ้าดูถ้าคิดว่าดวงคุณดีนะสุ่มไปมันก็คุ้มๆอยู่แล้วนะเราเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยได้เลยสำหรับตัวทางด้านของกายแท้กระบี่นี้นะครับโอเคงั้นการสุ่มแบบ เรียกว่า ขำๆเอาเดิร์ฟเอาเดิร์ฟแล้วกัน ไม่มีชื่อขึ้นเลย โหได้แต่เหรียญมานะครับโอเครางวัลแรกเหรียญมันไม่ได้เปิดให้ดูนะครับหลักๆแล้วก็จะเป็นพวกดาวอะไรต่างๆครับไม่มีอะไรที่เป็น แบบ อะไรว้าวๆนอกจากอันนี้เนี่ย อันนี้ว้าวสุดแต่ต้องปลดล็อกสามร้อยไกลมาก อืม สุ่มไปยี่สิบ แต่ใส่กรอบมาหกร้อย ปึ๊บ เอาจริงเหรอเนี่ย โอ้โห ดวงเรานี่เกลือเหลือเกินครับโอเคอาจารย์จะไม่ได้สุ่มอะไรต่อแบบมากมายนะก็สุ่มทีละครั้งเล่นๆทิ้งๆไปนะครับ โอเคเมื่อกี้เหมือนเราจะได้ที่ปลด ตัวดาบมานิดหน่อย เหมือนจะได้ไอ้ตัวดาบนี้มาต้องไปเลือกในกระเป๋านะครับก็จะประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยมาสุ่มตัวนี้คุ้มมากฟิวชั่นได้สองชิ้นได้ของ artifact ด้วยถือว่าเป็นตู้ที่ น่าสุ่มสำหรับคนที่เล็งขาฟิวชั่นฝั่งซ้ายออสการ์ไว้ขาฟิวชั่นฝั่งซ้ายไออินไว้แล้วตู้รอบแรกไม่ทันหรือว่าตู้รอบแรกงบประมาณไม่พอรอบนี้ดูน่าสุ่มมากๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของตัวกายแท้วิญญาณยุทธอ่าไม่ใช่นะครับ artifact กระบี่นะครับของตัวปู่กระบี่ เอส พี นะถือว่าเป็นอะไรที่ แปลกตาแปลกใจมากๆที่เห็นว่าอยู่ดีๆปู่กระบี่ก็มี artifact ของตัวเองทั้งที่ปู่กระบี่เนี่ยตกตก meta ไปสักระยะนึงแล้วคือตอนแรกที่จารย์เห็นว่าตัว อาวุธ artifact ที่เป็นทางด้านของตัวค้อนเข้าที่มันใช้กับถังห้าวอ่ะคือถังห้าวมาหลังมาหลังตัวกระบี่ไงและและ artifact มาก่อนดังนั้นจารย์เลยคิดว่ากระบี่คงไม่มีโอกาสแล้วแต่การที่เอากระบี่กลับมาแบบนี้ มันจะต้องมี something wrong หรือทำแค่เอามา เฉยๆหรือเปล่านะครับแต่จริงๆจารย์มองไม่เห็นนะ จารย์ปลดไปแล้วนะ หรือว่ามันยังไม่อัพหรือว่าส่วนดาบเอาไปใช้ตรงไหนก็ไม่รู้อะเนี่ยคือตรงกลางมันยังไม่มีขึ้นนะครับ คือปกติมันต้องอาจจะต้องมีขึ้นมาแล้วที่เป็นใช้ตัวแก่นแก่นแท้ ไม่แน่ว่าดาบนั้นเอาไปใช้อะไรกันแน่ หรือว่าเราตกหล่นหรือเปล่านะอันนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่อ่ะจริงๆปกติน่าจะเป็นแก่นดาบอ่ะ อืมน่าจะเป็นแก่นดาบแหละคิดว่านะแต่มันไม่ขึ้นในทางด้านของฟังก์ชัน ก็เลยตกใจว่ามันจะเป็นชิ้นส่วนแบบ ตกหล่นของตัวชิ้นไหนหรืออะไรยังไงหรือเปล่าหรือจะมีชิ้นนี้ทำให้ปู่กระบี่ เอส พี กลับมาพังงาด ในสายตาชาวโลกอีกหนึ่งครั้ง อืม เขาบอกว่ามันถูกควบ เปิดใช้งานด้ามจับดาบศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเอ้ยเดี๋ยวนะ คือจารย์ขออนุญาตแก้แป๊บหนึ่งมัน ทำไมมันเหมือนเอาไปใช้กับดาบทูตสวรรค์เลยวะ <laughs> เพราะว่าที่จารย์แปลมาดูอ่ะมันบอกว่าเอฟเฟกต์ได้จากดาบทูตสวรรค์น่ะ แต่จารย์ไม่แน่ใจว่าเวลาแปลไปแล้วอ่ะคำมันจะตรงกันเกี่ยวกับดาบไหมอ่ะ มันไม่รู้เอาไปใช้ที่ไหนอ่ะ อืม นะครับยังไงก็ใครมีข้อมูลอะไรไว้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะชิ้นเมื่อกี้แต่ว่าเขาเขียนว่ามันเป็นด้ามของดาบอ่ะ แต่ว่าแปลมาแล้วมันอาจจะเป็นของดาบทูตสวรรค์น่ะ หรือว่าจะมีการดึง meta หกปีกลับมาหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้เจเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูราคาฟานก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund บ๊ายบายครับ